จะเป็นอย่างไร ถ้าวันหนึ่ง ประเทศที่คุณอาศัยอยู่ สถาบันที่ดูเหมือนจะมั่นคงและเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง กลับมีความสำคัญน้อยกว่าเครือข่ายดิจิทัลที่คุณเป็นสมาชิก จะเป็นอย่างไร ถ้าทักษะและความรู้ที่คุณมี ซึ่งสามารถเดินทางข้ามพรมแดนได้ในพริบตาผ่านอินเทอร์เน็ต กลับมีค่ามากกว่าสัญชาติที่ประทับอยู่ในพาสปอร์ตของคุณ และจะเป็นอย่างไร ถ้าภาษีที่คุณเคยจ่าย ซึ่งเป็นรากฐานค้ำจุนรัฐชาติมานานหลายศตวรรษ ได้กลายเป็นสิ่งที่คุณเลือกได้ว่าจะจ่ายให้ใคร เพื่อแลกกับบริการที่ดีที่สุด เหมือนกับการเลือกผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ นี่ไม่ใช่พล็อตเรื่องจากภาพยนตร์ไซไฟ แต่มันคือแก่นกลางของคำทำนายที่ถูกเขียนขึ้นเมื่อปลายศตวรรษที่ 20 ในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังเป็นเพียงสิ่งใหม่ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ โดยหนังสือเล่มหนึ่งที่กล้าหาญพอที่จะวาดภาพอนาคตที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง หนังสือที่ทำนายการเกิดขึ้นของสกุลเงินดิจิทัล การทำงานจากที่ไหนก็ได้ในโลก และการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 500 ปี หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่า The Sovereign Individual และคำทำนายเหล่านั้นกำลังกลายเป็นความจริงขึ้นมาอย่างน่าขนลุกตรงหน้าพวกเราทุกคนในวันนี้ สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่ตอนแรกอย่างเป็นทางการของซีรีส์เรื่องเล่าฉบับเต็มเสียงจาก Longtime Story ซีรีส์ใหม่ที่เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเปลี่ยนโลกในรูปแบบ podcast ที่เน้นการฟังเป็นหลัก เพื่อให้คุณสามารถรับฟังเรื่องราวดีๆได้ในทุกที่ทุกเวลา และสำหรับตอนปฐมฤกษ์นี้ ไม่มีเรื่องราวไหนที่จะเหมาะสมไปกว่าการถอดรหัสหนังสือที่อาจจะสำคัญ และเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดในยุคของเรา หนังสือที่เขียนโดยเจมส์ เดล เดวิสัน และลอร์ดวิลเลียม รีสม็อก หนังสือที่ถูกกล่าวขานในแวดวงเทคโนโลยีและนักลงทุนว่าเหมือนเป็นคัมภีร์ หรือคู่มือทำความเข้าใจโลกในศตวรรษที่ 21 หนังสือที่มีชื่อว่า The Sovereign Individual หรือปัจเจกชนผู้เป็นอิสระ นี่ไม่ใช่การรีวิวหนังสือธรรมดาครับ แต่คือการนำแผนที่ที่หนังสือเล่มนี้ได้ร่างไว้เมื่อ 20 ทศวรรษก่อน มาคลี่ดูพร้อมกันอย่างละเอียด เพื่อทำความเข้าใจว่าโลกกำลังหมุนไปในทิศทางไหน อะไรคือพลังที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอยู่เบื้องหลัง และที่สำคัญที่สุดคือ เราในฐานะปัจเจกบุคคลคนหนึ่ง จะต้องเตรียมตัว ปรับตัว และพัฒนาทักษะอะไรบ้าง เพื่อที่จะไม่เพียงแต่อยู่รอด แต่ยังสามารถเติบโตได้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์นี้อีกด้วย แก่นของ The Sovereign Individual ตั้งอยู่บนแนวคิดที่ว่า ประวัติศาสตร์ของมนุษย์ถูกขับเคลื่อนด้วยการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าตรรกะแห่งความรุนแรง หรือ The Logic of Violence ซึ่งหมายถึงเทคโนโลยีและวิธีการที่มนุษย์ใช้ในการปกป้องทรัพย์สิน และใช้กำลังบังคับ เมื่อเทคโนโลยีเหล่านี้เปลี่ยนไป โครงสร้างอำนาจของสังคมก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยเสมอ ผู้เขียนได้แบ่งยุคสมัยออกเป็น 3 ช่วงที่ผ่านมา และเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ครั้งที่ 4 1. คำทำนายที่ 1 การปฏิวัติครั้งที่ 4 และการสิ้นสุดยุครัฐชาติ เพื่อให้เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยิ่งใหญ่แค่ไหน เราต้องย้อนกลับไปดู 3 ยุคก่อนหน้าครับ ยุคแรกคือยุคนักล่าและผู้รวบรวม ในยุคนี้อำนาจเป็นของปัจเจกบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดทางกายภาพ ทรัพย์สินมีน้อยและเคลื่อนที่ได้ง่าย การใช้กำลังจึงเป็นเรื่องตัวต่อตัว ต่อมาการปฏิวัติเกษตรกรรมได้เปลี่ยนทุกอย่างไป มนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานและสะสมทรัพย์สินในรูปแบบของที่ดินและผลผลิต ที่ดินนั้นเคลื่อนที่ไม่ได้ทำให้มันเสี่ยงต่อการถูกปล้น ตรรกะแห่งความรุนแรงจึงเปลี่ยนไป เทคโนโลยีอย่างกำแพงเมือง ปราสาท และกองทหารม้าถือกำเนิดขึ้น อำนาจจึงย้ายจากปัจเจกชนไปยังขุนนางเจ้าของที่ดิน ผู้สามารถให้ความคุ้มครองได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของระบบฟิวดัล แล้วการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็มาถึง การมาถึงของดินปืนและปืนใหญ่ทำให้กำแพงปราสาทที่เคยแข็งแกร่งหมดความหมาย ตรรกะแห่งความรุนแรงจึงเปลี่ยนไปอีกครั้ง อำนาจในการใช้กำลังที่เด็ดขาดที่สุดไม่ได้อยู่ที่กองทัพม้าแล้ว แต่อยู่ที่กองทัพขนาดใหญ่ที่มาพร้อมอาวุธปืน การจะเลี้ยงดูกองทัพขนาดใหญ่นี้ได้จำเป็นต้องมีระบบเศรษฐกิจ และระบบราชการขนาดใหญ่มาสนับสนุน และนี่คือจุดกำเนิดของรัฐชาติ หรือ The Nation State ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน สถาบันที่มีอำนาจผูกขาดในการใช้ความรุนแรง และเก็บภาษีจากประชาชนภายในอาณาเขตของตน แต่ The Sovereign Individual ทำนายว่าการปฏิวัติข้อมูลข่าวสารที่ขับเคลื่อนโดยไมโครโปรเซสเซอร์และอินเทอร์เน็ต คือดินปืนลูกใหม่ มันกำลังจะทำลายรากฐานอำนาจของรัฐชาติอย่างช้าๆ เพราะมันได้มอบอาวุธชนิดใหม่ ที่รัฐชาติไม่สามารถควบคุมได้ง่าย ๆ นั่นคืออำนาจในการเข้ารหัสหรือ encryption ที่ทำให้ข้อมูลและธุรกรรมเป็นส่วนตัว และอำนาจในการย้ายข้อมูลและทุนทรัพย์ ข้ามพรมแดนได้ในพริบตา สิ่งนี้จะค่อยๆ กัดกร่อนอำนาจที่สำคัญที่สุดของรัฐชาติ นั่นคืออำนาจในการเก็บภาษีครับ เพราะเมื่อทุนทรัพย์กลายเป็นดิจิทัล และไร้พรมแดน การจะตามไปเก็บภาษีก็จะยากขึ้นเป็นทวีคูณ 2. คำทำนายที่ 2 การกำเนิด The Sovereign Individual เมื่ออำนาจของรัฐชาติอ่อนแอลง อำนาจจะถูกส่งต่อไปยังกลุ่มใหม่ที่หนังสือเรียกว่า The Sovereign Individual หรือปัจเจกชนผู้เป็นอิสระ คนกลุ่มนี้ไม่ใช่อภิสิทธิชนที่สืบทอดมาจากตระกูลเก่าแก่ แต่อำนาจของพวกเขามาจากสติปัญญา ทักษะ และความสามารถในการสร้างมูลค่าผ่านโลกดิจิทัล พวกเขาคือใคร พวกเขาคือโปรแกรมเมอร์ระดับโลกที่สามารถทำงานให้บริษัทในซิลิคอนวัลเลย์ได้จากบ้านพักที่เชียงใหม่ คือนักลงทุนที่สามารถบริหารพอร์ตการลงทุนทั่วโลกได้ผ่านแล็ปท็อปเพียงเครื่องเดียว คือศิลปินดิจิทัลที่ขายผลงาน NFT ให้กับนักสะสมในอีกซีกโลก คือผู้ประกอบการที่สร้างธุรกิจออนไลน์ที่ให้บริการลูกค้าได้ทั่วโลก หัวใจสำคัญของคนกลุ่มนี้คือ mindset ที่เปลี่ยนไป พวกเขาไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นพลเมืองที่ต้องผูกติดและจงรักภักดีต่อประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่มองตัวเองว่าเป็นลูกค้า และมองรัฐบาลเป็นเหมือนผู้ให้บริการ พวกเขาสามารถที่จะเลือกที่จะย้ายตัวเอง และทุนทรัพย์ไปยังประเทศที่ให้ข้อเสนอที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราภาษีที่ต่ำ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หรือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐและประชาชนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ 3. คำทำนายที่ 3 การปฏิวัติของเงินตรา และนี่คือคำทำนายที่อาจจะน่าทึ่งและแม่นยำที่สุดในหนังสือเล่มนี้ครับ เราต้องไม่ลืมว่าหนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ในปี 1997 ในยุคที่ยังไม่มีใครรู้จักบิตคอยน์หรือบล็อกเชน หนังสือ The Sovereign Individual ได้ทำนายถึงการเกิดขึ้นของสกุลเงินดิจิทัลที่อยู่นอกระบบไซเบอร์สเปซ เงินที่จะถูกควบคุมโดยกฎของคณิตศาสตร์และการเข้ารหัส ไม่ใช่โดยธนาคารกลางของประเทศใดประเทศหนึ่ง เงินที่มีจำนวนจำกัด และไม่สามารถถูกพิมพ์เพิ่มได้ตามใจชอบเหมือนเงิน fiat หนังสือเล่มนี้ให้เหตุผลว่าตลอดประวัติศาสตร์ รัฐบาลมีแนวโน้มที่จะลดค่าเงินของตัวเองเสมอ ผ่านเงินเฟ้อ เพื่อใช้หนี้และใช้จ่ายในโครงการต่างๆ อินเทอร์เน็ตจะมอบทางหนีให้กับประชาชนเป็นครั้งแรก ทางหนีที่จะทำให้พวกเขาสามารถปกป้องความมั่งคั่งของตนเองจากอำนาจของรัฐได้ และในวันนี้เราก็ได้เห็นการเกิดขึ้นของบิตคอยน์ อีเธเรียม และสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ที่ทำงานตรงตามคุณลักษณะที่หนังสือเล่มนี้บรรยายไว้ทุกประการ มันได้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของเหล่า Sovereign Individual มันให้อิสระแก่พวกเขาในการเก็บรักษาและโยกย้ายความมั่งคั่งของตนเองได้อย่างเป็นส่วนตัวและปลอดภัย ซึ่งจะยิ่งทำให้อำนาจในการเก็บภาษีของรัฐสั่นคลอนลงไปอีกในอนาคต 4. คำทำนายที่ 4 ความเหลื่อมล้ำที่น่ากังวล อย่างไรก็ตามครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้วาดภาพอนาคตที่สวยหรูสำหรับทุกคน มันได้เตือนไว้อย่างน่ากังวลว่า ในยุคใหม่นี้ ความเหลื่อมล้ำจะไม่ได้วัดกันที่เงินเพียงอย่างเดียว แต่วัดกันที่ความสามารถในการปรับตัว ช่องว่างระหว่างกลุ่ม Sovereign Individual ที่สามารถท่องไปในโลกดิจิทัลได้อย่างอิสระ กับกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่ทักษะ การงาน และชีวิตยังคงผูกติดอยู่กับระบบและสถานที่แบบเดิม จะถ่างกว้างออกไปอย่างที่ไม่ปรากฏมาก่อน หนังสือทำนายว่าเมื่อกลุ่มคนที่เก่งที่สุด และรวยที่สุด สามารถที่จะย้ายออกจากระบบภาษีแบบเดิมได้ ภาระภาษีทั้งหมดก็จะตกอยู่กับชนชั้นกลางและผู้ใช้แรงงานที่ยังคงต้องพึ่งพาระบบสวัสดิการของรัฐ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความไม่พอใจ การประท้วง และการเกิดขึ้นของลัทธิชาตินิยมและประชานิยมสุดโต่ง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เราก็เริ่มเห็นเค้าลางแล้วในหลายประเทศทั่วโลก คำถามคือ ผ่านมา 20 กว่าปีคำทำนายเหล่านี้กลายเป็นจริงแค่ไหน คำตอบคือ มากกว่าที่เราคิดครับ เราได้เห็นการเติบโตของ Bitcoin และ Cryptocurrency จนกลายเป็นสินทรัพย์ระดับโลกจริง ๆ เราได้เห็นวิถีชีวิตแบบ Digital Nomad ที่กลายเป็นเรื่องปกติ เราได้เห็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Apple หรือ Google มีอำนาจและอิทธิพลทางเศรษฐกิจมากกว่าประเทศเล็ก ๆ หลายประเทศรวมกัน เราได้เห็นการแข่งขันทางภาษีระหว่างประเทศต่างๆ เช่นโปรตุเกสหรือดูไบที่พยายามดึงดูดคนเก่ง และคนรวยให้ย้ายเข้าไปอาศัยอยู่ แน่นอนว่ามันก็มีข้อโต้แย้งเช่นกัน รัฐชาติยังไม่ล่มสลาย และในหลาย ๆ ด้าน รัฐกลับมีอำนาจมากขึ้นผ่านเทคโนโลยีการสอดส่อง หรือที่เราเรียกกันว่า surveillance technology และกำลังพยายามสร้างสกุลเงินดิจิทัลของตนเอง หรือ CBDC เพื่อควบคุมการเงินให้เข้มงวดกว่าเดิม นอกจากนี้แนวคิด Sovereign Individual ก็ถูกวิจารณ์ว่าเป็นเพียงภาพฝันสำหรับอภิสิทธิชนกลุ่มเล็ก ๆ เท่านั้น และคนส่วนใหญ่ในโลกก็ยังคงต้องผูกติดอยู่กับโครงสร้างแบบเดิม แต่ถึงแม้คำทำนายบางอย่างอาจจะยังไม่เกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นในรูปแบบที่แตกต่างออกไป สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ The Sovereign Individual ได้มอบกรอบความคิดที่ทรงพลัง ในการมองเห็นทิศทางลมของการเปลี่ยนแปลง และเตรียมพร้อมรับมือกับมัน เมื่อเข้าใจภาพใหญ่แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับเราทุกคนก็คือ แล้วเราจะทำอย่างไร เราจะเตรียมตัวเพื่ออนาคตที่ไม่แน่นอนนี้ได้อย่างไร The Sovereign Individual ไม่ได้ให้แค่คำทำนาย แต่ยังให้แนวทางที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ ซึ่งผมขอสรุปเป็น 4 ทักษะแห่งอนาคต ที่ทุกคนควรเริ่มสร้างตั้งแต่วันนี้ครับ 1. พัฒนาทักษะที่ไม่ผูกติดกับสถานที่ หรือ Location Independent Skills ในโลกยุคใหม่ ทักษะที่สามารถสร้างรายได้ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ จะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด จงถามตัวเองว่า งานที่คุณทำอยู่สามารถทำจากที่ไหนก็ได้ในโลกหรือไม่ ถ้าไม่มีทักษะอะไรบ้างที่คุณสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ ทักษะเหล่านี้อาจแบ่งเป็น 4 กลุ่มใหญ่ ๆ คือ กลุ่มเทคนิค เช่น การเขียนโค้ด การวิเคราะห์ข้อมูล กลุ่มสร้างสรรค์ เช่น การเขียน การออกแบบกราฟิก การทำวิดีโอ กลุ่มการตลาด เช่น SEO การยิงแอด และกลุ่มการสื่อสาร เช่น การให้คำปรึกษาออนไลน์ การสอนออนไลน์ จงเลือกทางของคุณและเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้ 2. ฝึกฝนการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning เมื่อโลกเปลี่ยนเร็ว ความรู้จากมหาวิทยาลัยจะหมดอายุเร็วขึ้น คนที่จะอยู่รอดได้ คือคนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ ทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดของคุณจะไม่ใช่ใบปริญญา แต่คือความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้ด้วยตัวเองอย่างรวดเร็ว จงสร้างนิสัยรักการอ่าน ลงเรียนคอร์สออนไลน์ที่สนใจ ฟัง podcast ดีๆ และเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ ทำให้ตัวเองเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการที่พร้อมจะอัปเดตเวอร์ชันใหม่อยู่เสมอ 3. สร้างความรู้ทางการเงินยุคใหม่ หรือ Financial Literacy 2.0 การบริหารเงินในศตวรรษที่ 21 จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณต้องเริ่มทำความเข้าใจในสินทรัพย์รูปแบบใหม่ๆ ที่อยู่นอกเหนือระบบการเงินแบบดั้งเดิม เช่น สินทรัพย์ดิจิทัล ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเชื่อหรือลงทุนในมัน แต่คุณต้องเข้าใจว่ามันทำงานอย่างไร มีความเสี่ยงอะไร และมันอาจจะเปลี่ยนโลกการเงินไปได้อย่างไร เรียนรู้วิธีการกระจายความเสี่ยง และการปกป้องความมั่งคั่งของคุณในระดับโลก ไม่ใช่แค่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง และ 4. สร้างเครือข่ายระดับโลก หรือ global networking ในอนาคต เครือข่ายและ connection ของคุณอาจมีความสำคัญมากกว่าสัญชาติ จงใช้พลังของอินเทอร์เน็ตในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนเก่งๆ จากทั่วทุกมุมโลก เข้าร่วมชุมชนออนไลน์ที่สนใจในเรื่องเดียวกัน แบ่งปันความรู้และช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเครือข่ายเหล่านี้คือหลักประกันและประตูสู่โอกาสที่เงินก็ซื้อไม่ได้ The Sovereign Individual ไม่ใช่หนังสือที่คุณจำเป็นต้องเชื่อทุกประการ บางคำทำนายอาจจะเกิดขึ้น บางคำทำนายอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มันได้มอบแว่นตาอันใหม่ให้กับเรา แว่นตาที่ช่วยให้เรามองเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกในมุมที่แตกต่าง และมอบเครื่องมือทางความคิดที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่ง ในการเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึง และมันอาจจะมาเร็วกว่าที่เราคิด มันอาจจะน่ากลัว แต่มันก็เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับผู้ที่เตรียมพร้อม สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนได้ร่วมกันครุ่นคิดครับ คุณคิดว่าการเกิดขึ้นของเหล่า Sovereign Individual คือหนทางสู่อิสรภาพขั้นสูงยุทธของมนุษย์ หรือคือภัยคุกคามต่อโครงสร้างสังคมที่เราเคยรู้จัก และในบรรดาทักษะทั้ง 4 ที่เราได้คุยกันไป ทักษะอะไรคือสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุด และจะเริ่มลงมือทำก่อนเป็นอันดับแรก มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์นะครับ นี่คือตอนแรกของซีรีส์เรื่องเล่าฉบับเต็มเสียง หากคุณชื่นชอบการเจาะลึกแนวคิดเปลี่ยนโลกในรูปแบบการฟังแบบนี้ อย่าลืมบันทึกเพลย์ลิสต์นี้ไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ